สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันด้วยปกนะคะ ปกเชิ้ต เรามาเริ่มต้นกันที่เราตัดไว้4ชิ้น2คู่ แล้วก็แยกออกนะคะ ใช้อย่างละ1ชิ้นก่อน 1ชิ้นอย่างนี้ ตรงฐานปกนี่เราจะมีผ้าแข็งแบบนี้นะคะ เราจะเอามาวางอย่างนี้ เราจะทาแป้งเปียก ถ้าเรามีแป้งเปียกเราจะทาด้านหลังไว้นะคะ แต่ถ้าไม่มีแป้งเปียกเราก็จะต้องเนา อันนี้นะคะด้านหลัง ไม่มีรอยกลิ้ง เราก็จะมาวางหัวท้ายให้มันเท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็เนา ถ้าเราไม่มีเตารีด ถ้าเราไม่มีแป้งเปียกทาเราต้องใช้เนาโดยรอบนะคะ ทีนี้ถ้าเรามีแป้งเปียกมันก็จะง่าย อันนี้คือปกด้านบน แล้วก็อันนี้สมมติว่าเป็นผ้าแก้วลักกี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เรากลิ้งรอยไว้ เราก็จะพลิกด้านหลังอย่างนี้มาทาแป้งเปียก เราจะแปะเป็นจุดๆหรือจะทาทั่วก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปรีดให้แห้ง ถ้าเราไม่ได้รีดให้แห้ง เราไม่มีแป้งเปียกเราก็เนานะคะ แล้วเราก็ได้แล้ว คือผ้าแก้วผ้าแข็งมาติดกับตัวเสื้อตัวผ้าที่เราทำเสื้อเนี่ย แล้วทีนี้เราก็มาทำเย็บปก ตรงนี้เราจะติดผ้าแก้วมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้ติดผ้าแก้ว มาประกบอย่างนี้ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันค่ะ ด้านถูกกับด้านถูกชนกันแล้วเราจะได้เย็บ ติดให้ดีระวังหัวท้ายมันจะหลุดนะ หลุดตกจากรอยเข็มนะคะ กลัดไว้ไม่ให้มันดิ้นหนี ถ้ามือใหม่เราจะเนาไปก่อน เนาโดยรอบก่อนก็ได้นะคะ เนา3ด้าน ไม่ต้องรอบ เราก็จะเย็บตรงนี้ เรื่อยมาตรงนี้ให้ตรงรอยเลยนะคะ ลงมานี้ ส่วนฝั่งนี้เราจะปล่อยไว้เฉยๆ เอาไว้กลับออกมานะคะ อันนี้ฐานปกที่เราแปะแป้งเปียกมาแล้ว หรือว่าเนาแล้ว เราก็มาเจียนด้านโค้งด้านล่างนี้ให้มันเหลือประมาณสัก1กระเบียด หรือจะ1กระเบียดกว่าๆก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปรีดอย่างนี้นะคะ รีดให้มันอยู่ตัวเลยนะคะ พับเข้ามาให้มันสุดถึงผ้าแข็ง ด้านหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พับแข็งอยู่อย่างนี้ นี้เราไปรีดมาแล้วรีดมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ แข็งอยู่อย่างนี้ นี่ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราตัดเท่าผ้าแข็งนะคะนี่เท่าผ้าแข็งตรงนี้ ส่วนหัวเราก็ไม่ต้องตัดถึงผ้าแข็งนะคะ แล้วก็ตัดตรงออกไป ให้มันมีตะเข็บเหลือด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาเย็บปกด้านบนกัน ปกชิ้นบน ที่เราประกบไว้เมื่อกี้ แล้วเราก็เย็บ3ด้านนะคะ เย็บให้ตรงเส้นตรงรอยนะคะ ถ้าเย็บคดเวลากลับออกมามันก็จะคดตาม พอเราเย็บได้แล้ว ทีนี้เราก็มาเจียนนะคะเจียนให้มันเหลือ1กระเบียด ให้มันเหลือน้อยๆถ้าตะเข็บมันเยอะเวลาเรากลับออกมาแล้วมันจะลังค่ะ ตะเข็บมันจะไม่แนบไม่สวย ส่วนด้านล่าง มันจะมีรอยกลิ้งอยู่นะคะแต่ว่าเราตัดที่ผ้าแก้วเราตัดให้เท่ากับผ้าแก้วตรงนี้ตรงขอบนี่ ตัดเท่าผ้าแก้ว3ชั้นมันจะเท่ากันหมด ฝั่งนี้ ฝั่งหนึ่งจะเป็นผ้าตัวเสื้อกับผ้าแก้วติดกันอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นผ้าตัวเสื้ออย่างเดียว ทีนี้มันมีรอยอยู่เราก็มากลิ้งรอยนะคะ จะกลิ้งสองฝั่งหรือจะกลิ้งฝั่งเดียวก็ได้ค่ะ อันนี้กลิ้งแค่ฝั่งเดียว เราจะมีมาร์กตรงกลางไว้นะคะกึ่งกลาง เราก็กลับวิธีกลับเราต้องพับนะคะพับมุมอย่างนี้ พับมุมเป็นเหลี่ยมมันก็จะออกมาเป็นเหลี่ยมนะคะ ถ้าปั้นๆออกมามันไม่สามารถทำให้เป็นเหลี่ยมได้ ถ้ามันไม่สุด เราก็งัดขึ้นมาค่ะใช้เข็มงัดขึ้นมา ถ้าไม่มีเข็มใหญ่เข็มหมุดก็งัดได้นะคะ มันก็จะออกเป็นเหลี่ยมได้เพราะข้างในเราพับเอาไว้ ได้สองด้านออกมาแล้วเราก็จะไปรีดนะคะรีดแล้วก็เย็บขอบ นี่ไปรีดมาแล้วก็จะต้องมาวัดนะคะให้มุมปกมันเท่ากันถ้ามันไม่เท่าเราตัดด้านล่าง อันนี้มันเกินกันนิดๆเกินกันนิดๆแล้วก็เจียนออกให้มันเท่ากัน ปกจะได้ไม่สั้นข้างยาวข้าง ตรงนี้เย็บขอบนะคะเดินคิ้ว ก่อนที่จะไปเข้าฐานปกเราต้องเดินคิ้วก่อนนะคะ เดินคิ้วนี่เป็นการเดินที่โชว์ตะเข็บเราต้องเย็บให้ตรงๆ คดไปคดมาก็ได้แต่ว่ามันก็จะโชว์ความคด นี้ได้ออกมาแล้ว เราก็ไปใส่ ฐานปก เราเอาผ้าด้านที่ ไม่ได้ปูผ้าแข็งนะคะ วางเอาด้านถูกขึ้นมาแล้วก็วางอันนี้ วางปกลงไปให้กึ่งกลางนี่มันอยู่ด้วยกัน เราจะต้องมีกึ่งกลางทั้ง ปกล่างและปกบนนะคะ กลัดเข็มหมุดกันเลื่อนสักนิดนึง ข้างล่างนี้เป็นผ้าไม่มีผ้าแก้วไม่มีผ้าแข็ง ตรงนี้ก็ไม่มีผ้าแข็ง ส่วนด้านบนนี้มีผ้าแข็งตรงนี้ก็มีผ้าแข็ง แล้วก็กึ่งกลางเนี่ย มาใส่ให้ตรงกันกึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะคะพับดู ถ้าเรากลิ้งแล้วไม่ติดก็พับดูแล้วก็เอากึ่งกลางทั้งหมดนี่ มาอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ติดเข็มหมุดยึดไว้นะคะ มันมีรอยกลิ้งอยู่ ตรงขอบฐานปกก็จะมีรอยกลิ้งแล้วก็ตรง ปกบนก็จะมีรอยกลิ้งนะคะ พอสุดปกบนมันก็จะมีรอยหยักของฐานปกอยู่ ทีนี้เราก็จะมาเย็บ ตรงปลายนี้นะคะ เย็บ ให้มันติดผ้าแข็งไปเลยนะคะ ติดผ้าแข็งไปแล้วก็ไปขึ้นตรงเส้นค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นรอยหยักอยู่ นี่ผ้าแข็งนี่ เย็บให้ติดผ้าแข็งนะคะ ริมผ้าแข็ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันส่วนริมนี้เราพับไว้ แล้วก็เหยียบลงไปเลยค่ะย้ำด้วย ย้ำหัวท้ายกันมันหลุดด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ถนัดนี่เราหมุนเอาได้นะคะหมุนวงล้อของจักรได้ ค่อยๆค่อยๆใช้มือหมุน ถ้าเรามือใหม่เราควรจะหมุนนะคะ เหยียบปืดป้าดไปเดี๋ยวมันจะเลย การที่เราเย็บบ่อยๆเราก็จะเย็บได้ตรงนะคะ เย็บตรงๆกลับออกมามันก็จะตรง พอเราเย็บได้แล้วเราก็มาเช็คนะคะ ว่าปลายปกมาถึงรอยเย็บมันตรงกันไหม ปลายปกนะคะ ตรงนี้รอยเย็บตรงนี้ปลายปก ว่ามันตรงกันไหมถ้ามันตรงแล้วเราก็เจียนออกนะคะ เจียนออกให้เหลือ ประมาณกระเบียดเนื้อค่ะ แต่ว่าไอ้ตรงหัวเริ่มต้นเราก็เกินหนึ่งกระเบียดก็ได้ตรงเนี้ยค่ะ ให้มันใหญ่ๆไว้นิดนึงกระเบียดกว่าๆส่วนรอยตรงทั้งหมดนี้ เราก็หนึ่งกระเบียดค่ะ มันจะได้ไม่ลังแล้วเราก็กลับปกออกมานะคะ จับอย่างนี้นะคะ เอามือดันตรงผ้าแข็งไว้ แล้วก็ดันให้มันสุดออกมาค่ะมันก็จะได้มุมโค้ง ได้มุมโค้งตามรูปที่เราเย็บไว้นะคะ จับตรงปลายผ้าแข็งไว้ แล้วก็ปริ้นมันออกมา มันก็จะได้รูปพอดีเลยค่ะตามที่เราตัดผ้าแข็งไว้ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราต้องไปรีดนะคะ ตรงนี้เราจะรีดออกรีดให้ตึงนะคะ ส่วนฝั่งนี้เราก็รีด ให้ตึง พอเราไปรีดมาแล้ว เราก็ต้องมากลิ้งรอยตรง คอที่เราจะเอาไปใส่กับตัวเสื้อนะคะ กลิ้งให้มันเท่ากับรอยผ้าแข็ง แล้วก็กลิ้งจุดกึ่งกลางไว้ด้วยนะคะจะได้เข้าปกง่ายวันนี้ปกก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปเข้าคอเข้าแขนที่ตัวเสื้อนะคะมีการเข้าไหล่ด้วย ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ ก็เสร็จแล้ว ขอบคุณที่ติดตามช่อง CHANEE Wedding ด้วยดีเสมอมานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ